กรมควบคุมโรคยืนยันวัคซีนในไทยปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ วัคซีนเป็นประเด็นที่สร้างความสนใจและความกังวลให้กับหลายคน แต่ทราบหรือไม่ว่าวัคซีนที่ใช้ในไทยมีความปลอดภัยและมีคุณภาพอย่างมั่นยืน อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขขอออกมาชี้แจงเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง ในข้อความที่เผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์มีการกล่าวว่าวัคซีนไม่จำเป็นและอาจก่อความเสี่ยงต่อผู้รับ อธิบดีกรมควบคุมโรคได้ออกมายืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่ถูกต้องวัคซีนทุกชนิดในไทยผ่านกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยและประสิทธิภาพอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย แต่ที่น่าสนใจคือการใช้สารเหล่านี้ในวัคซีน Thimerosal Thimerosal ซึ่งเป็นสารกันเสียในปริมาณน้อยมาก องค์การอนามัยโลก WHO และองค์การอาหารและยาสหรัฐอเมริกา FDA ยืนยันว่าปลอดภัยและไม่สะสมในร่างกายข้อเท็จจริงนี้ช่วยลดความกังวลของผู้ที่กลัววัคซีนได้เป็นอย่างดี อีกทั้งวัคซีนบางชนิดยังใช้อะลูมิเนียม เป็นสารช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ซึ่งมีประวัติการใช้อย่างปลอดภัยมากว่า 70 ปีแล้ว ผลการวิจัยยืนยันว่าปริมาณอะลูมิเนียมในวัคซีนมีน้อยมาก ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แต่ที่น่าสนใจคือผลข้างเคียงของวัคซีน อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า ผลข้างเคียงที่พบจากวัคซีนส่วนใหญ่เป็นอาการเล็กน้อย เช่นอาการเจ็บปวดบริเวณที่ฉีด ซึ่งหายได้เองข้อมูลทางวิชาการยืนยันว่าประโยชน์ของวัคซีนมีมากกว่าความเสี่ยงมีความสามารถในการลดการเจ็บป่วยรุนแรง และช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอย่างมีประสิทธิภาพ กรมควบคุมโรคขอเตือนให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและขอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือติดต่อกรมควบคุมโรคเพื่อรับข้อมูลที่ถูกต้องอย่าลืมว่าการรับวัคซีนเป็นการป้องกันตัวเองและชุมชน และเป็นการช่วยเหลือระบบสุขภาพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น